ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่สี่เดือนที่สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง สร้างความปรารถนาอย่างแรงกล้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มัทธิวบทที่ห้าข้อที่หก คนที่หิวและกระหายความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่ม พี่น้องคะ ผลสืบเนื่องของการศึกษาก่อนหน้านี้ สิ่งอื่นที่การอดอาหารทำเพื่อคุณคือ ช่วยให้คุณสร้างความปรารถนาอย่างแรงกล้า การอดอาหารช่วยเสริมสร้างความหิวกระหาย หรือความปรารถนาฝ่ายวิญญาณของคุณ สำหรับสิ่งที่คุณกำลังอธิษฐานอยู่ ความปรารถนาของคุณจะค่อยๆเคลื่อนจากมิติฝ่ายจิตใจ ไปสู่มิติฝ่ายวิญญาณ มันกลายเป็นความปรารถนาของวิญญาณ บางทีคุณอาจเป็นหัวหน้าเซลล์ ผู้ประสานงานของกลุ่มสามัคคีธรรม หรือศิษยาภิบาลในคริสตจักร และคุณกำลังอธิษฐานเพื่อการเจริญเติบโตในคริสตจักร หรือกลุ่มของคุณ จะต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า เพื่อการเพิ่มพูนที่คุณกำลังคาดหวัง มิฉะนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ความปรารถนาอย่างแรงกล้าจะดึงดูดคุณไปสู่สิ่งต่างๆ ที่ความปรารถนาอยู่ การอดอาหารโดยปราศจากความปรารถนาที่ชัดเจน และแน่วแน่จะไม่ประสบผลสำเร็จใดๆ เนื่องจากการจดจ่อของคุณในช่วงเวลาแห่งการอดอาหาร คุณสามารถดึงดูดสัญญาณ ข่าวสาร และนิมิตที่ชัดเจนขึ้นของระนาบที่สูงขึ้นฝ่ายวิญญาณ ผ่านทางพระวิญญาณ พี่น้องคะ ขณะที่วิญญาณของคุณได้รับการดลใจ คุณก็จะรับพระคำของพระองค์อย่างรวดเร็ว และทำตามคำแนะนำที่พระองค์ทรงประทานให้แก่คุณ พระคัมภีร์บอกว่า การอธิบายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่าง ทั้งให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อย สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบ พระคำของพระองค์ทรงสว่างในวิญญาณของคุณ และให้แสงสว่างแก่เส้นทางของคุณ ทันใดนั้น คุณก็จะรู้ว่าต้องทำอะไร ขั้นตอนที่ต้องทำเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่คุณปรารถนา พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์ข้างบน คำว่า ความเข้าใจ แปลมาจากภาษาฮีบรู ซึ่งหมายความถึง สื่อถึง ความสามารถในการเข้าใจ เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในหัวใจของคุณ พระคำก็จะช่วยให้คุณมีความสามารถที่จะเข้าใจแต่ละเรื่อง และสถานการณ์ที่หลากหลายได้ จนคุณรู้อย่างชัดเจนถึงขั้นตอนที่ต้องทำ จงเรียนรู้ที่จะพัฒนาความปรารถนาอย่างแรงกล้า ผ่านทางการอดอาหาร การอธิษฐาน และการมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ ที่จะศึกษาและใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ถูกวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพื่อที่จะรับคำแนะนำ ทิศทาง และการนำทางที่มาถึงข้าพระองค์ ผ่านทางพระคำ ขณะที่ข้าพระองค์อธิษฐานและอดอาหาร วิญญาณของข้าพระองค์ก็ถูกปรับให้เข้ากับสัญญาณของพระองค์ และความปรารถนาของข้าพระองค์ ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ และความรอดของวิญญาณจิตทั่วโลกก็ลุกเป็นไฟ ความกระตือรือร้นของข้าพระองค์ในตัวของข้าพระองค์ ก็เปล่งประกายมากยิ่งขึ้น ข้าพระองค์ไวต่อการชี้นำของพระองค์ สำหรับชีวิตและพันธกิจ ในระดับต่อไปของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในหัวใจของคุณ พระคำก็จะช่วยให้คุณมีความสามารถที่จะเข้าใจในแต่ละเรื่อง และสถานการณ์ที่หลากหลายได้ค่ะ พระคำของพระองค์จะส่องสว่างในวิญญาณของคุณ และให้แสงสว่างแก่เส้นทางของคุณ แล้วทันใดนั้น คุณก็จะรู้ว่าต้องทำอะไร ขั้นตอนที่ต้องทำเพื่อให้ได้มาถึงซึ่งผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์